سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شانك، سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شانك. ندعوك ونرجو غفرانك، ندعوك ونرجو غفرانك ربي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานขอความกรุณาขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับ พี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการ วันนี้ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้วันที่สิบเก้าอย่างอีก สองสาม วันก็สู่ เดือนรอมฎอน ก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรามีชีวิตอยู่จนถึงเดือนรอมฎอน และขณะเดียวกันพี่น้องหลายท่านก็ได้ เตรียมตัวเตรียมใจ และก็บริจาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแล ซิลละติรอฮิมพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายผู้พูดใกล้ชิด เราได้มีโอกาสดูแล พ่อ น้องของพ่อ พี่ชายของพ่อหรือ น้องของแม่ หรือน้าน้าสาวพี่สาวของแม่ นะครับเรามีผู้ใหญ่หลายคนกำลังซื้อผ้า ผ้า ไสยดะ ซื้อข้าวสารซื้ออาหารแห้ง ซื้ออินทผลัม ซื้อตะละกงผ้าสรง นะครับหรือไม่ก็กะปิยะ แล้วก็นำไปมอบให้กับ พี่ป้าน้าอาเหล่านี้ ซึ่งเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ให้ ทายาทเหล่านั้นได้เตรียมตัว เข้าสู่เดือนแห่งการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากนั้นพี่น้องที่มีเกียรติครับเราหันมาดู มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาที่ผมจะต้องนำเรียนกับพี่น้อง ซึ่งขณะนี้พี่น้องก็ต้องทำใจนิดนึง ผมอันเนื่องมาจากว่าการบันทึกรายการทุกครั้ง เรามีผู้บันทึกรายการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบ แต่วันนี้ตากล้องเรา คนนั้นเขาก็ได้รับงานจาก องค์กรอื่น ผมก็ต้องใช้วิธีฉุกเฉิน นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะอินเสิร์ตภาพรายการได้ อินชาอัลลอฮ์นะครับครั้งต่อไปผมจะพยายาม นำเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยเพื่อที่จะพี่น้องจะได้เห็นสภาพของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ พี่น้องที่มีเกียรติและที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ตามที่ผมได้ดำเนินการนำเรียนเรื่องต่างๆกับพี่น้องมาในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา ประการแรกที่จะต้องนำเรียนพี่น้องก็คือพี่น้องก็ทราบอยู่แล้วว่าผมจะต้องนำเงินก้อนหนึ่งซึ่งเป็นเงินบริจาคของพี่น้องนำไปใช้จ่ายให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เราหยิบยืมเงินจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาท ซึ่งขณะนี้นะครับก็ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมได้นำเงิน หนึ่งล้านบาท ให้คืนกับผู้ใหญ่ใจดีไปแล้วโดยให้มาแล้วสามงวดนะครับงวดที่หนึ่งก็ให้ไปสี่แสนงวดที่สองสามแสน เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ผมก็ได้โอนไปอีกสามแสนรวมแล้วหนึ่งล้านบาท ก็ฮัมดุลิลละห์นะครับฮัมดุลิลละห์จริงๆขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยังมีค้างอยู่อีกแปดแสนก็มีความตั้งใจว่าเดือนรอมฎอนนี้นะครับก็หวังจากความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดลใจผู้ฮัจญะห์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการให้บริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย ก็อยากพี่น้องก็อยากมี ผมมีความมุ่งหวังกับพี่น้องว่าให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา อีกโครงการหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็เสียดายว่า เราไม่ได้เห็นภาพอินเสิร์ตต้องอธิบายกับพี่น้องเข้าใจอย่างนี้ว่า เราได้ต่อเติมมัสยิดทางด้านทิศเหนือ นะครับขณะนี้ก็ได้ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับไปแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังค้างอยู่ก็เฉพาะประตูหน้าต่างนะครับและกระเบื้อง ประมาณสิบห้ากล่องหรือสิบห้าลังที่มันยังขาดอยู่เพราะว่าวันนั้นช่างเนี่ยก็สั่งไปหกสิบลังปรากฏว่า ไม่พอไม่พอไอ้ ยี่ห้อของกระเบื้องเนี่ย ต้องใช้ขนาดเบอร์เดิมฉะนั้นต้องต้องสั่งจากโรงงานที่ในกทมแล้วก็รอเวลานิดนึงคงจะ ได้มา ในช่วง สองสาม อาทิตย์นี้ก็คงจะได้กระเบื้องมา เสร็จแล้วขณะนี้พี่น้องที่อิหม่ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้ปรับพื้นที่ทางด้านทิศใต้นะครับด้านทิศใต้ ทางด้านฝามือของเราเนี่ยถ้าเรายืน ยืนละหมาดหันหน้าไปทางกิบลัต ซ้ายมือทางทิศเหนือเนี่ยนะครับเราทำขยายมัสยิดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังเหลือทิศทิศใต้ทิศใต้เราก็ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับยังรอแต่ให้ ให้เอาแมคโครมาเอาช่างมามาวัดนะครับวัด การการขุดหลุม เทตอหม้อผูกเหล็กนะครับผูกเสา แล้วก็ตั้งคานบนคอดินนะครับตั้งคานบนคอดินเนี่ย ในส่วนของงบประมาณในการใช้จ่าย ก็ถ้าหากว่ารถแมคโครนะครับก็คิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละแปดร้อยบาทนะครับก็ต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาซื้อเหล็กมาประมาณ เบื้องต้นนะครับ เสา แล้วก็หลุมเหล็กที่ผูกสี่หุ่นเนี่ยเหล็กสี่หุ่นนะครับแล้วก็ผูกข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็ตั้งคานบนคอดิน รวมแล้วเหล็กประมาณห้าสิบเส้น นะครับห้าสิบเส้นก็ประมาณจะเส้นหนึ่งสองร้อยกว่าบาทห้าสิบเส้นก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ส่วนในค่าแรงต้องเข้าใจต้องอธิบายกับพี่น้องว่า เราใช้ช่างเนี่ยสี่คนด้วยกัน ฉะนั้นสี่คนเนี่ยช่างก็รวมๆแล้วก็ประมาณค่าแรงวันละประมาณ สองพัน บาท ถ้าหากว่าเราใช้สิบวันก็ประมาณ สองหมื่น บาทเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าหากว่า ในช่วงเบื้องต้นในการขุดหลุมแล้วก็ ผูกเหล็กคานคอดินเนี่ย ก็รวมๆแล้วนะครับเราใช้งบประมาณเบื้องต้นก่อนก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็อยากให้พี่น้องวะกัฟยาริยะเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ก็มุ่งมีความมุ่งหวังจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนในเดือนรอมฎอนนี้นะครับหรือในช่วงวันที่สิบเก้าวันนี้วันอาทิตย์ที่พี่น้องดูรายการ ก็พี่น้องก็สามารถที่จะ บริจาคเข้ามาได้อันเนื่องมาจากว่าอะกีดะห์ของมุสลิมนะครับอะกีดะห์เนี่ย เรามีมาลาอิกะห์ที่คอยบันทึก ผลความดีและผลความชั่ว ของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่วันหนึ่งประมาณสี่องค์ด้วยกันก็บอกว่ากลางวันนี้สององค์กลางคืนนี้สององค์ ฉะนั้นส่วนต่างๆที่เรา กระทำความดีนะครับมาลามาลาอิกะห์ก็บันทึกแต่มีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่า ท่านเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดือนชะบันเนี่ยท่านจะถือศีลอดมากที่สุด ยกเว้นในช่วงก่อนรอมฎอนสัก สี่ห้า วันถึงสิบวันเนี่ยท่านก็จะหยุดพอไปถึง รอมฎอนก็เต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็มีหะดีษบอกว่าท่านนบีบอกว่า ฉันชอบที่จะให้อามานของท่านเนี่ยถูกยกเทิดทูนไปยัง พระผู้อภิบาลในขณะที่ฉันอินนานีซอเอ็มในขณะที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ นะครับพี่น้องถือศีลอดมาแล้วแต่วันนี้พี่น้องหยุดนะครับพี่น้องก็สามารถ ที่จะบริจาคเข้ามาได้ เก้า สอง เด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า พี่น้องก็สามารถบริจาคได้นะครับหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อย หนึ่งพัน สองพัน สามพันหรือตามอัตภาพ แต่ผมเชื่อมั่นในความอิหม่านของพี่น้องว่าพี่น้องเมื่อรับทราบสภาพปัญหา ว่าเราจะต้องเอ่อสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานว่า ตะอาวะนูอะลัลบิรริวัตตักวาท่านทั้งหลายจงช่วยเหลือจุนเจือในคุณในเรื่องของคุณธรรมและความดี การวะกัฟญาริยะห์นะครับซึ่งเป็นความดีอย่างมุตตามัดอย่างเป็นประชามติของปวงป่า ว่าการวะกัฟญาริยะห์การสร้างมัสยิดนี่มีผลบุญอย่างมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการการเราบริจาคในช่วงของเอ่อ ปลายชะบันจนถึงเดือนรอมฎอน วันนี้มันเป็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอ่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะตุลลัชว่า วะอัมมามันอะตอวัตตะกอวะซัดดะกะบิลฮุสนาฟะซะนุยัสซิรุฮุลินยุสรอ ซึ่งมีความว่าสำหรับผู้บริจาค และมีความยำเกรง และเชื่อมั่นต่อสัญญาตอบแทนความดี ฟะซะนุยัสซิรุฮุลินยุสรอ เราจะอำนวยให้เขาได้รับความสะดวกที่จะทำความดี นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันได้บอกกล่าวว่า มันอะตอผู้ใดที่บริจาคอะตอบิมะนาตะซัดดะกอ เป็นการบริจาควัตตะกอเรียกการบริจาคนั้นเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับมีจิตใจที่อบอ้อมมีจิตใจที่เอื้ออารีเอื้ออาทรมีความเมตตา ท่านมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านเองมีความมุ่งหวังให้รอดพ้นปลอดภัยจากการอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสุสาน ท่านมีความมุ่งหวังที่จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ต้องผ่านอะตอวัตตะกอต้องผ่านการบริจาคและการมีความยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอายะหนึ่งนะครับที่บอกใน สุเราะตุลลัชเช่นกันในอายะที่ สิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกว่าฟะซานุยันฟะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะซายุวะซายุยันนะบุฮัลอัตกัลลซียุตีมาละฮูยะตะซักกา ซึ่งมีความว่าผู้ที่มีความยำเกรงนั้น เขาจะถูกกันให้ห่างไกลจากไฟนรก การตักวาการยำเกรงการมีความสำรวมตนการมีความเมตตาเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยห่างไกลจากการอาซาบจากการถูก ไฟนรกมา เลีย มาเผาผลาญ เพราะสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือไฟนรกนะครับ วะมาลิอะฮัดอินดะฮูมินนิอ์มะตินตุจซาซึ่งเขาเป็นผู้ที่สละทรัพย์ของตน เพื่อชำระตนให้บริสุทธิ์ อิลลับติกออวัจ อวัจฮิร็อบบิฮิลอาลา วะลาซอฟะยัรฎอ นอกจากต้องการ การยอมรับจากองค์พระผู้อภิบาลของเขาที่สูงส่งเท่านั้น และอีกไม่นานเขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาต้องการอย่างน่าพึงพอใจ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวย้ำบอกกล่าวไว้กับคนที่มีความอะตอตะกอคนที่มีคนที่บริจาคและคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่าน ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน นะครับเงินทองที่พี่น้องได้สะสมมา เงินทองที่พี่น้องเก็บมาหรือฮัจญะห์ต่างๆที่ลูกๆมอบให้กับฮัจญะห์ในช่วงแต่ละเดือนลูกๆของท่านมีงานการทำและก็เอาเงินมามอบให้กับฮัจญะห์ฮัจญะห์ก็เก็บไว้ ส่วนที่ฮัจญะห์บริจาคมานะครับนั่นก็คือเป็นส่วนสะสมของฮัจญะห์ เป็นส่วนมรดกของฮัจญะห์ เพราะในส่วนต่างๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ส่วนที่เป็น ของตัวเองก็คือทรัพย์สินที่เราใช้จ่ายไปก่อนแล้ว ส่วนที่เหลือนะครับนั่นก็คือเป็นมรดกให้กับลูกหลาน ฉะนั้นในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราอายุมากเราจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์เราก็จะต้อง นำพาสิ่งดีๆสะสมเสบียงนะครับให้กับตัวเองด้วยการบริจาควะกัฟญาริยะห์ ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติและที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มุ่งหวังนะครับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ท่านช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ตามเลขบัญชีที่อยู่ข้างล่าง พี่น้องก็สามารถโทรศัพท์ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมนั่งรอเฝ้าหน้าจอทีวีอยู่เพื่อจะให้ผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกกล่าวว่าอิหม่ามนะครับได้บริจาคไปแล้วนะ สองร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน หรือพี่น้องที่มีทรัพย์สินเยอะๆนะครับพี่น้องต้องการที่จะช่วยเป็นกอบเป็นกำพี่น้องก็โทรบริจาคก็โทรเข้ามานะครับว่าบริจาคเท่านั้นเท่านี้เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาของมัสยิดจะได้แก้ปัญหาของสภาพหนี้ของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ พี่น้องที่อิหม่ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับอีกประการต่อมาในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวอีกว่าว่าอินอินตุบดุสซะดะกอตี ถ้าหากพวกเจ้าเปิดเผยการบริจาค ฟะนิอิมมาฮี โดยปราศจากเจตนาโอ้อวด วะอินตุกฟูฮา นั้นเป็นสิ่งที่ควรได้รับการยกย่อง วะตุตูฮัสวะตุตูฮันฟุกรอาวะฮุวะค็อยรุลละกุม วะยุกัฟฟิรอันกุมมินซัยอาติกุมวัลลอฮุอาละมุบิมาตะอ์มะลูนะคบีร และถ้าหากพวกเจ้า ปกปิดมัน และนำมันไปบริจาคแก่คนยากจน ก็หมายความว่าสิ่งใดที่เราบริจาคแล้วเราเปิดเผย นั่นก็ถือเป็นเนียมัตประการหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่มีเจตนาที่จะโอ้อวดแต่เป็นเปิดการเปิดเผยของการบริจาคเพื่อเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นด้วย นะครับว่าเมื่อนายโกบริจาคหลักห้าหมื่น ฉันก็มีเงินอยู่ในธนาคารอีกสิบล้านฉันก็บริจาคห้าหมื่น บางคนก็บอกว่าฉันมีเงินในธนาคารอยู่ยี่สิบล้านฉันบริจาคแสนนึง อย่างนี้เป็นนะอิมเป็นเนียมัตอย่างมหาศาล ผลบุญ นะครับพลานิสงส์ต่างๆก็จะคืนกลับไปให้ผู้ที่เปิดเผยเรื่องการบริจาคโดยปราศจากการโอ้อวด และขณะเดียวกันการบริจาคให้กับคนยากคนจนนะครับที่เรา ซ่อนเร้นที่เราปิดบังเอาไว้ นะครับก็เป็นความดีสำหรับพวกเจ้าค็อยรุลละกุมก็เป็นความดีสำหรับพวกเจ้าพวกเจ้ามีความภาคภูมิใจมีการดีใจ มีการ อิ่มใจในการบริจาคให้กับคนยากคนจน ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราบริจาคให้กับคนยากคนจนผมขอแนะว่าน่าจะให้เป็นเป็นก้อนนะครับอย่าให้เป็น กระปิดกระปอยอย่าให้ห้าร้อยอย่าให้หนึ่งพันเพราะห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ยคนยากคนจนก็มีความต้องการเยอะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด แต่ถ้าหากว่าพี่น้องเห็นคนยากคนจนในพื้นที่ของท่าน นะครับในหมู่เก็มของท่าน หรือท่านต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับท่านก็ไปที่องค์กรที่ดูแลเด็กกำพร้าตามสถาบันต่างๆตามโรงเรียนต่างๆอย่างเช่นโรงเรียนของอาจารย์มุสตาฟาอัลซอลิสุนนะหรือโรงเรียนมูลนิธิใจงามของอาจารย์มุสตาฟาของของอาจารย์ยูซุฟพงศ์กวีและคณะครูผู้บริหารท่านก็นำเงินไปสักก้อนหนึ่งนะครับห้าหมื่นบาทหนึ่งแสนบาท หรือไม่ท่านก็ต้องการที่จะปลดเปลื้องหนี้สินให้กับมัสยิดสุลต่านที่ยังค้างอยู่ประมาณแปดแสน ซึ่งผมมีความตั้งใจว่าหลังเดือนรอมฎอนถ้าพี่น้องบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผมจะจะได้มาสี่แสนก่อนจะโอนไปให้สี่แสนถ้าพี่น้องบริจาคเข้ามาก้อนใหญ่ก็บริก็จะให้คืนจับเจ้าของที่ดินเจ้าของที่นะครับไม่ใช่เจ้าของที่ดินเจ้าของผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ผมยืมเงินมา อาจจะโอนไปเรื่อยๆจนหมดในเดือนรอมฎอน ก็มีความเมตตามีความมุ่งหวังนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ว่าท่านน่าจะ ปิดในเดือนรอมฎอนนี้ให้หมดสิ้นเพราะว่าต้องยอมรับสภาพว่า ตั้งแต่เราริเริ่มการก่อสร้างมัสยิดตามสภาพของความยากจนความลำบากแสนเข็ญที่เราต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดระยะเวลาตั้ง ยี่สิบห้า ปีเรายังมีหนี้สินและขณะเดียวกันเราก็ต้อง เอ่อริเริ่มในการก่อสร้าง องค์อาคารบูรณาการมัสยิดไปด้วย และขณะเดียวกันเราก็มุ่งหวังในความเมตตาว่าผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีในทางกทมปริมณฑล โดยเฉพาะยิ่งสายตระกูลสุลต่านสุไลมานชา ก่อนนิดเดียวนะครับก่อนที่จะหมดรายการว่า พี่น้องที่เป็นสายตระกูลสุลต่านสุไลมานชาไม่ว่าจะเป็นแถวทุ่งครุนะครับบางกอกน้อยแถว แถว บางพลัดนะครับหรือแถวนนทบุรีหรืออยุธยาถ้าท่านพบรายการนี้ว่าผมกำลังฟื้นฟูประวัติศาสตร์สุลต่านสุไลมานชา ว่าการเข้ามาของท่านดาโตะมุกอน นะครับซึ่งทางประวัติศาสตร์หนังสือประวัติศาสตร์ ทางด้านพี่น้องไทยพุทธที่เป็นลูกหลานก็เขียนเอาไว้ว่าท่านเป็นชาวเปอร์เซีย และขณะเดียวกันท่านก็อพยพมายัง ยกยาการ์ตาในหมู่เกาะอินโดนีเซีย ท่านก็ดะวะห์อิสลามที่นั่นจนกระทั่งว่าท่านได้สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่ยกยาการ์ตาที่เมืองสาเรนะครับหรือเมืองซารายี อยู่ที่นั่นจนกระทั่งท่านมีครอบครัวเป็นข้าราชสำนักของยกยาการ์ตาท่านมีบุตร นะครับพอในสมัยปลายปลายศตวรรษที่สิบหกฮอลันดาล่าอาณานิคม ก็นำกำลังมาซื้อสินค้าเครื่องเทศและก็ไล่ล่า ลุกรานอินโดนีเซียในหมู่เกาะต่างๆท่านก็จำเป็นท่านต่อต้านอินชาวฮอลันดาต่อต้านไม่ไหวเพราะว่าฮอลันดาพาปืนไฟมาด้วยนะครับปืนไฟก็คือปืนใหญ่ที่อยู่ แถวกาบเรือยิงขึ้นฝั่ง ท่านดะโตะมุกรท่านเป็นเป็นนักคิดเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการรบทางด้านการเดินเรือและความรู้ทางด้านศาสนา ท่านก็รวบรวมกำลังพล ในสาขาอาชีพและพาลูกมาขึ้นฝั่งที่หัวเขาแดง นะครับในปลายปลายศตวรรษที่สิบหก ลูกของท่านมาสามคนก็คือท่านคนโตคือสุไลมานฟาริซีและก็ฟาติมะ สุไลมานฟาริซีได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของคุณพ่อ เหตุการณ์เหล่านี้ นะครับรู้ไปถึงออกยา หรือเทียบเท่ากับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็น รัฐราชธานีในยุคโบราณนะครับรายงานไปยังพระเจ้าทรงธรรมว่ามีแขกมาลายูนะครับมาสร้างบ้านแปลงเมืองจนเจริญเติบโตมีชุมชนใหญ่โตสามารถปราบโจรสลัดได้ และก็สามารถทำธุรกิจการค้า มีความมั่นคงมีทั้ง อังกฤษฝรั่งเศสนะครับออลันดา จีนมาลายูมาร่วมค้าขายกับท่าน และขณะเดียวกันก็เป็นนโยบายทางรัฐทางรัฐสยามพระเจ้าทรงธรรมก็แต่งตั้งท่านดาโตะมกรซึ่งเป็นเจ้าเมืองสงขลาคนที่หนึ่ง นะครับฉะนั้นจังหวัดสงขลาก็เป็นสิ่งแรกประการแรกก้าวแรกอยู่ที่หัวเขาแดงนะครับฉะนั้นผมมาฟื้นฟูประวัติศาสตร์ตรงนี้ ประวัติศาสตร์ตรงนี้ในด้านต่างๆพี่น้องก็เข้ามา เยอะมากในขณะนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องขยาย มัสยิดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องที่มาเยี่ยมมรดกโลกมาเยี่ยมโบราณสถาน มารับรู้ ประวัติศาสตร์บ้านเมืองของยุคดาโตะโมกอน ยุคของท่านสุลต่านสุไลมานยุคของท่านสุลต่านมุสตาฟาชาซึ่งท่านปกครองอยู่ในบริเวณหัวเขาแดงเกือบหนึ่งร้อยปี และก็สามารถที่จะให้ลูกหลาน ทั้งหมดนะครับ ขยายขจรกระจายไปอยู่ทั่วประเทศแต่พี่น้องท่านใดนะครับได้รับรู้ได้รับทราบก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องได้เข้าได้เข้ามาเยี่ยมมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาด้วย เพราะขณะนี้เราก็พัฒนาไปมากพอสมควรแต่ว่าเราก็ยังยังขาดงบประมาณก็อยากจะเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่เป็นสายต่างๆเข้ามาบริจาคคำว่าสายต่างๆอย่างเช่นสายของท่านสุลต่านมุสตาฟาที่อยู่ อำเภอชยานะครับอยู่สุราษฎร์ธานี และก็แถวอันดามันซึ่งเป็นลูกหลานของท่านสุลต่านมุสตาฟาหรือพระยาพิชัยภักดีเจ้าเมืองชยา และลูกหลานของท่านพระยาราชบังสันที่อยู่แถวอยุธยานนทบุรีนะครับกทม และก็ อยู่ มารับราชการอยู่แถวหัวเมืองต่างๆอีกจำนวนมากและขณะเดียวกันก็มี มี เขาเรียกว่า ราชวงศ์นะครับของพระยาราชบังสันเนี่ยก็มีอยู่จำนวนไม่ใช่น้อยก็อยากให้พี่น้องช่วย บริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า รายการผมขอนำเรียนรายการของมัสยิดสุลต่าน ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับเราจะเปลี่ยนการรีรันจากปกติเดือน หนึ่งเดือนที่ผ่านมา รีรันจะอยู่ที่ตีห้าถึงตีห้าครึ่ง เดือนรอมฎอนนะครับย้ายไปอยู่ที่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง เจ็ดโมงครึ่งนะครับที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ไปถึง เจ็ดโมงครึ่ง วันอาทิตย์ก็จะเหมือนกันนะครับก็จะออกเวลาเวลา เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นจนถึง เจ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์ นในเดือนรอมฎอนนะครับเพราะว่าเวลาสำคัญเราก็ต้อง มอบคืนให้กับ ทางทีวีทางอาจารย์ยูซุฟ ปงกวีและขณะเดียวกันเราก็มีความตักวามีความตะวักกันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า สิ่งใดที่อัลลอฮฺทรงกำหนดก็จะเป็นสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นในทำนองเดียวกันถ้าว่าเราออกรายการ เจ็ดโมงเช้าฮัจญะหลายท่านละหมาดซุโบฮ์แล้ว แล้วฮัจญะหลายท่านนั่งซิกรุลลอฮ์ฮัจญะหลายท่านนั่งอ่านอัลกุรอาน พอท่านเหนื่อยนะครับท่านก็มาเปิดรายการ ทีวีเจอ ทีวีปลดหนี้มัสยิดสุลต่านก็อยากจะท่านช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ผมก็ต้องพูดคุย กับฮัจญะทั้งหมดที่ติดตามชมรายการอยู่วันนี้พี่น้องอาจจะแปลกใจว่าทำไมวันนี้ผมพูดคนเดียว นะครับก็ต้องขออธิบายว่าวันนี้เราใช้โทรศัพท์บันทึกรายการ และก็ความพร้อมของเราไม่มี เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขยายกว้างให้สองคนมาพูดได้เพราะว่าไมค์มันมีตัวเดียวก็ต้องพูดคนเดียวก่อนในตอนนี้อินชาอัลลอฮ์เดือนรอมฎอนเราจะได้มาพูดคุยกับคุณวุฒิมหาดำหรือคุณ chanwit mardsoh นะครับจะได้พูดคุยถึงคุณค่าของเดือนรอมฎอนหรือเล่าเรื่องเล่าความสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นของมัสยิดสุลต่าน พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมอยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เวลาก็จะหมดนะครับผมจะขอย้ำอีกนิดนึงว่า วันนี้ผมพูดกับพี่น้องสองรายการ รายการแรกก็ขอบริจาคจากพี่น้องวะกัฟยาริยะห์มาต่อเติมมัสยิดมาซื้อเหล็ก นะครับมาจ่ายค่าแรง แล้วก็มาซื้อมามา มาจ่ายค่ารถขุด รถขุดหลุมนะครับตั้งตอหม้อตั้งคานบนดินนะครับซึ่งใช้งบในส่วนนี้นะครับส่วนนี้ประมาณ ห้าหมื่น บาท และในส่วนต่อมาที่จะต้องนำเรียนกับพี่น้องว่าเรามีหนี้อยู่ แปดแสน บาทนะครับ แปดแสน บาทกลมๆนะครับกลมๆซึ่งมันมียอดอยู่ในบัญชีบ้างแล้วอยู่ สองสาม หมื่นแต่บอกว่ายอดกลมๆก็คือ แปดแสน บาท พี่น้องคนใด เข้าใจนะครับเมตตาอารีเมตตาสงสารมัสยิดสุลต่านว่าต้องการจะปลดเปลื้องหนี้สินของมัสยิดให้แล้วเสร็จสักครั้งหนึ่งท่านก็โทรโทรศัพท์เข้ามานะครับบอกว่าอิหม่ามขึ้นมาที่บ้านหน่อย ถึงแม้เดือนรอมฎอนผมก็จะขึ้นไป นะครับ แล้วก็ไปรับบริจาคของท่าน หรือไม่ก็ ท่านบริจาคเต็มจำนวน นะครับ ผมจะนำเงินก้อนนั้นได้นำเงินท่านได้นำท่านไปด้วย ไปยังบ้านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ไม่บอกสังกัดนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าอย่าบอกว่าท่านอยู่ที่ไหน ถ้าหากว่าท่านบริจาคเข้ามาเต็มจำนวน นะครับ ผมจะขึ้นไปและก็พาท่านไปที่บ้านของผู้ใหญ่ใจดี นะครับ และก็ท่านได้มอบให้กับผู้ใหญ่ใจดี เหล่านี้ก็คือเป็นการวะกัฟญาริยะห์ กับมัสยิดในการซื้อที่ดินมาสร้างมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาห์ ท่านจะได้ผลบุญอย่างมหาศาลนะครับ เพราะท่านมีหัวใจผูกพันอยู่กับมัสยิด ก็หวังว่าพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ คงจะบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เหลือเวลาอยู่หนึ่งนาทีนะครับ ผมขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพดี หายจากโรคภัยไข้เจ็บ การบริจาคของท่าน การบริจาคเป็นการบำบัด โรคภัยไข้เจ็บของท่านให้หายจาก อาการป่วยนะครับ และให้ท่านมีอีหม่าน มีตักวา มีอิคลาสต่ออัลลอฮ์ ให้ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้ต่อไป ผมและคณะผู้บันทึกรายการต้องจากลาไปก่อน อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์